สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนครับผม ผมกับบ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บครับพี่น้อง บ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากินข้าวปุ้นพี่น้อง บุญน้ำยากะทิ ตีนไก่พี่น้องแซ่บนี่โรยพริกเผาพริกเอ้ยพริกพริกป่น กับพริกทอดมากินแกล้มผักหางนางหญ้าหลาย อัน ผักอีตู่ผักอีตู่อันยอดกฐินแหน่ผักใบบัวบกผักกาด บักแตงมาพี่น้องมา แซ่บๆใส่เลือดไก่มานำโอ้ย เป็นตาแซ่บคัก อืม คำแรกคือย่อยคางเลย มาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง แซ่บๆกันเด้อเนี่ย อืม อืมอยากคนจักหน่อย ขนมเส้น อืม อืมพริกทอด กินพริกทอดแกล้มพี่น้องจั่งจวด อืม นัวมัน อืม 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 สุดยอด อืม ก่อนเลือด อืมแซ่บมันแซ่บ แซ่บๆกันพี่น้อง อืมอืม ขาไก่อวบ อืม ยอดกระถินงามๆยอดอ่อนๆ ขออนุญาตลงมือพี่น้อง ลงมือมือลงเลย ใส่ไว้นั่นเลย อืม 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 เอา บวงใส่นะพี่น้องเนาะ อืม แซ่บคักบางหลาย อืม ใบแมงลักเนี่ย ยอดกระถินเนี่ย หมดใช้แนวเลย อืม พริกแห้งทอดกระจวดดีครับเว้ย อืม มันไปตุ่ม ตูมแรงกระโดดนำเนาะ ผักหลายๆผักบานๆเนาะ อืม อืม แซ่บคัก อืม เปื่อยเปื่อย อืม พริก โดด อืม หน่อยทั้งขางแล้วกันหมกพริก เผ็ดน้ำมันเนี่ย <laughs> ตำกันไปหลายหน่อยแล้ว อืมจวดเป็นจวดไปน้อง อืม เป็นปลาบกน้ำเหลืองทุกหมวด ปุ่นบดพอดี อืม แซ่บคักขนาดพี่น้องสุดเท่านั้นเลย จัดเป็นเมนูขนมเส้นพี่น้องข้าวปุ้นแซ่บๆน้ำยากะทิตีนไก่มาฝากพี่น้องก็ครับผม เอาก่อนจากลากันก็ครับผมฝากจักหน่อยพี่น้องฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์บ่าวบ้านนาพากินพาแซ่บ channel ด้วยครับผมขอบคุณการรับชมพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์มากๆครับผม ไปพบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวนาขอตัวครับผมสวัสดีครับ